สวัสดีครับผมก็พบกับผม BOSSER Monster kai นะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนสร้างเป็นเขาเรียกว่าทางลับนะครับอ่าทางเดินลับนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูก่อนนะว่ามันทำงานยังไง เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนนะผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน อืม คือตรงนี้นะครับมันจะเป็น อ่าทางลับนะครับเอาไว้เป็นทางลับนะครับซึ่งอันนี้ก็ผมก็ทำให้มันเป็นแบบกระทัดรัดที่สุดนะครับสำหรับช่องทางเดินแบบทางเดียวนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับ โอเคกดตรงนี้เลยจึ๊บจึ๊บ โอเคมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะปิด ก็จะปิดตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับพอกด อันนี้ก็จะเป็นการเปิดนะครับเราก็สามารถเดินเข้าไปได้ปกติเลย โอเคแล้วมันก็สามารถวางซ้อนทับด้วยกันได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาสอนสร้างเลยนะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ที่สำคัญเลยนะครับเราต้องมี snowball เป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าใช้แป๊บเดียวมันก็จะหมดแล้วนะ ในนี้ แล้วก็ในกล่องนี้ด้วย ตรงนี้เหลือสี่อันนะ อ่าฮะ นะครับผมแต่อันนี้นะครับมันจะต้องใช้บล็อก target ด้วยนะครับเวอร์ชั่น ก่อนๆก็อาจจะไม่มีนะแต่เวอร์ชั่นหลังๆนี่มันค่อนข้างจำเป็นนะครับในการสร้างวงจร redstone ค่อนข้างมากเลยนะโอเคครับ เรามาสร้างกันเลยนะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างวันนี้ครับก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะโอเค นี่บล็อก redstone ด้วยนะ เอาออกมาประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผม ทำให้ดูเลยนะ ตรงนี้ครับให้เราวาง ปิดเป็น ที่รองฐานมันก่อน ตรงนี้ ให้เราวางเป็น sticky piston นะครับตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ครับเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็วางอ่า obsidian ตรงนี้นะครับผม แล้วก็วางอ่า piston วางแบบนี้เลยนะครับแต่ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นบล็อก redstone นะครับ ตรงนี้เราใส่เป็น sticky piston แล้วก็บล็อก redstone นะครับแบบนี้ นะฮะแล้วก็ด้านบนนะครับก็ทำเหมือนกันแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับอ่า แล้วก็วางมาแบบนี้ แบบนี้แบบแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้วางผิดนะ ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็วางเป็นบล็อก obsidian นะครับ โอเค ตรงนี้ก็วาง วางบล็อกก่อนนะ ตรงนี้ก็วางเป็น ทำเหมือนเดิมนะ แบบนี้ แล้วก็ใส่บล็อก redstone แล้วก็ตรงนี้ครับให้เราใส่เป็น skeleton แล้วก็บล็อก redstone นะครับผม แบบนี้ อ่าฮะ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ต่อไปนะครับเราก็เอา observer นะครับ redstone มาก่อนนะ ตรงนี้ให้เราวาง observer นะครับ redstone วางไว้ตรงนี้ ให้เราวาง บล็อกไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ lever นะครับ ตรงนี้เป็นจุดกำเนิดไฟของเรานั่นเอง ต่อไปนะครับ ให้เราวางเป็น redstone comparator ไม่ใช่ comparator ดิ repeater พูดผิดอีกแล้วแหม แล้วก็วาง redstone ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็วางเป็น repeater นะครับ แล้วก็วาง redstone ต่อมานะครับ โอเค จนสุดเลยนะครับ แบบนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้ ด้านบนก็จะได้แล้วนะครับผม โอเค ด้านบนก็ได้แล้วนะครับ มาดูการทำด้านล่างนะครับ ตรงนี้เราจำเป็นนะครับที่จะใช้เป็น อ่า เจ้า dispenser นะ dispenser ตัวนี้นะครับ ตรงนี้วางไว้ตรงนี้แล้วให้เราใส่ snowball นะครับ ไว้ตรงนี้ อ่า วางไว้ก่อน เอา hopper นะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอากล่องนะครับ วางไว้ตรงนี้เพื่อเพิ่มปริมาณนะครับ อ่า เวลาเราเอา snowball เข้าไปนี่ เราก็เอาเข้าไปใส่ใน chest เลยนะ แล้วตรงนี้นะครับให้เราวางเป็น อ่า บล็อกแล้วก็บล็อก target นะครับ แล้วเราก็มาเข้าสู่การทำวงจรนี้ วงจรที่ วงจร อ่า เปลี่ยนไฟแลบให้เป็นไฟค้างนะ แบบนี้ อ่า ให้เราวาง dropper ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ dropper หันหน้าขึ้น ส่วน dropper ตรงนี้ก็หันหน้าไปทางนี้นะครับ แล้วก็ hopper ตัวนี้ครับ หันหน้าเข้ากับไอ้เจ้าบล็อก redstone ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ให้เราวางบล็อก of redstone redstone ดิ ตรงนี้ โอเค ด้านล่างนะครับ ให้เราใส่เป็น item นะครับ เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้น แบบนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้ก็ให้เราวาง hopper นะครับ แล้วก็ นี้ แล้วก็วาง อ่า บล็อกไว้ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ให้เราวางเป็น redstone torch นะครับ ตรงนี้ก็วางบล็อก อ่าฮะ ก็แบบนี้เลยนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็แค่เอา snowball เข้าไปใส่ตรงนี้นะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเสก snowball มาแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเราก็พิมพ์จำนวนเข้าไปนะ เอาแบบเยอะๆเลยนะเก้าเก้าเก้า ปึ๊บ อ่ะ มัน มันไม่น่าจะได้นะ เพราะว่ามันเยอะเกินไป แป๊บหนึ่งนะ ผมเอาใหม่ อันนี้ผมขี้เกียจเอาออกมาเอง เอาหนึ่งพันชิ้น นี่ โอ้ เต็มตัวเลย แล้วเราก็เอานี่ครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะครับ ใส่เข้าไปเออ จนมันเต็มเลยก็ได้นะ เราก็จะได้แบบเปิดได้นานๆนะ เคประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูก่อน อืม ก็จะปิดแบบนี้นะครับ อ่า หลายคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าบล็อก target มันทำงานยังไง มันจะทำงานเวลามีบล็อกอะไรที่มันปลิวมาโดนมันนะ snowball แบบนี้นะครับ มันก็ต้องมีไฟด้านล่าง แล้วมันก็จะทำให้ตรงนี้ นี่ครับ ยิงของไอ้เจ้าด้านล่างนะครับ ที่มันมีของอยู่ ยิงของขึ้นมาด้านบนนะครับ comparator ก็จะตรวจจับได้ว่ามันมีของในตัวนี้ ก็จะส่งไฟให้กับบล็อกนี้นะครับ แล้วบล็อกนี้ก็จะมี hopper hopper มีไฟก็จะส่งให้ตรงนี้ต่อ แล้วตรงนี้ครับเป็นวงจรค่อนข้างที่จะใช้กันเยอะนะครับ เป็นวงจรค้างค่อนข้างนานนะครับ นิยมทำกันมากเลยนะ แบบเราต้องการไฟ ไฟค้างระยะเวลานานประมาณหนึ่งนะ ซึ่งมันจะใช้ได้สำหรับ piston redstone lamp อ่า ประมาณนี้นะ สองตัวนี้นะครับ ที่ผมรู้นะครับ อ่า เท่าที่ผมแน่ใจนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับไอ้เจ้าทางลับอันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย